ท่า band Hamer Curl นะคะท่านี้จะได้กล้ามเนื้อหน้าแขนแล้วก็ได้ forearm ด้วยนะคะ วิธีเล่นใช้เท้าเหยียบ band ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะนี่แล้วก็กำแบบนี้ได้เลยนะคะ เรากำเหมือนเรากำเชือกแบบนี้นะคะ แล้วก็ยืนตัวตรงศอกชิดข้างลำตัวนะคะ แล้วก็ดึงแขนขึ้นตรงๆแบบนี้ค่ะ นับหนึ่ง นับ2นะคะ แบบนี้ค่ะ ก็แนะนำนะคะท่านี้ทำเซตละ 8-12 ครั้งนะคะ แล้วก็ทำด้วยกันทั้งหมด 3-4 เซตค่ะ